น้าของอัน พี่สาวคุณจ๋าเด้อค่ะเด้อ พี่สาวคุณจ๋าป้าไอ้จอนนี่ เพิ่นพากันนั่นเกี่ยวข้าว เพิ่นพากันเกี่ยวข้าวมื้อนี้ค่ะบัดนี้รถมันเกิดอุบัติเหตุ ของใส่ดินมันล่มอะค่ะ นี่ค่ะเถียงนาไอ้จอนนี่ฟาร์มสเตย์ โอ้ดึงได้ปะเนาะ ดึงได้บ่เนาะดึงได้บ่เนาะหน้าหน้ามันคือลง นี่ค่ะ หน้ามันคือลงแปลงสั้นเนาะสงสัยดินมันล่มเหรอคะ มันลงไปทางหน้าเลยอะ มันก็เป็นจังซั่นเหรอ ดินดินมันล่มติ
เราพวกใหม่วะเนี่ย
ฮะ
พวกใหม่พวกพวกใหม่วะ
อ๋อ อ๋อนี่มันเป็นกกไม้แล้วแล้วตำจังซี่ติ
เป็นอันเก่าเนาะ พวกว่า
มันตำติคือจังได
โอ้ยไอ้พวก
ลง
เศร้าเศร้าไม่ได้อย่าปัว
มันคือโต๊ะหันมันหักขึ้นกันแท้เลย ที่นี่วิทย์วิทย์จากหลุมมาลงหลุมนี่
อ๋ออ๋ออ๋อมันเป็นหลุมมันแมคโครเขาจกกันบ่
เป็นว่านี่
อ๋อก็คือว่าน้านี่เพิ่นเบิก หลายปีแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่นจกเอาอัน เอานี่มันลงอันนี้มันออก อ๋อเป็นหลุมบักหว่าหลุมกกหว่าค่ะ โอ้ยตอนนั้นโตแล้วแท้แห้งไหนอะ มันแต่แหกแต่อัน
เจ้าของหน้า เจ้าของหน้า
จกออกเปลี่ยนเปลี่ยนปีนี้เด้อนะแม่เนาะ จกอันเขาเอิ้นว่าอหย่างละเฮ้อหากบ่เฮ้อหากหวานบ่คะ
ฮากว่า เงาว่า
เงาหว่าเอาออกอันนี้แม่คุณจ๋าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะคุณแม่
จ้ะ
เป็นถ่ายคลิปได้ไหนแม่ <laughs> คือได้เกี่ยวเข่าแต่ก่อนหมู่เด้อค่ะ
จ้ะ โอ๊ยรถติดหล่ม อันเกี่ยว อันว่าเพิ่นฝนใหญ่สิมาว่าซั้นว่าพายุสิเข้าอีก ย้านเพิ่นจมอยู่ในน้ำนั่น ข้าวนั่น ก็เลยไปเอารถมา อันนี้เขาว่าพายุสิเข้าอีกลูกหนึ่งว่าซั้น
อ๋อ อ๋อแม่เราเบิ่งข่าวเนาะค่ะเนาะแล้วย้านนั่นน้ำมันท่วมเข้าเราก็เลยอั่น
อืม อืม น้ำมันท่วมอีก จับนี่ก็ยังเน่าเบิดบักหลายหนึ่ง
นะคะอยู่อยู่อยู่ข้างฟาร์มสเตย์เด้อค่ะอั่นธงที่ลิ้นทายให้เห็นบ่อยๆล่ะค่ะว่ามันออกฮวงแล้วนะ
จ้ะ อืม
โอ้อันนี้เอาเข้าออกแล้วบ่เนี่ยแม่มันจังคว่ำเนี่ย
<chuckles> อัน ข้าวก็ยังอยู่ในหั้นอยู่ เอาออกไปขายดับ อันนี้หนึ่ง อัน
ได้ได้หลายบ่แม่
พวงหนึ่งล่ะ บ่ บ่ได้หลายได้เงินหกพัน
เงินหกพันเบิดสองให้น่ะ
ไอ้ไร่นั่นไร่นี่บ่ทันได้เอาไป
อ๋อให้นั่นเด้หกพัน
อืม
ให้นี่บ่ทันได้เอาไปโอ้มันก็ลงข้างทางเลยเนาะ
เออ
ลงอันลงในอันมัน
มันมันเอิน
ดินมันเหนียว ดินมันลมอะค่ะ
จักสิเฮ็ดจั่งใด เอาไม้เพิ่นบ่เอาไม้ม้วนนี้ไปดึงไปอันนี้บ่ รึเน็ต บ่เอาไม้ม้วนนี้ไปใส่บ่
โอ้ยเมื่อยแล้ว
ฮะ รึเน็ต
ยาวยาวยาวไปสอบเมื่อยละ เอาอีกอยู่วะบักจอก
รถ รถรถบ้านไหนคะแม่
ให้
รถพี่น้องกันนี่แม่นลูกหลานเบิดนั่นนี่
อ๋อพี่น้องคุณจ๋าเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> ใครแน่ดอกเป็นพี่น้องกัน <chuckles>
โอ้ยมันก็ สมาดุจริง เอาบ่แล้วก็ป้าแม่นหันแล้ว ค่ะ อันนี้ไปเกี่ยวไอ้
อืม
ไปเกี่ยว
เหลือ เหลืออีกน้อยเดียวนั่นล่ะค่ะ แต่ว่ามันนั่นติดลม มัน มันติดลมแล้วมันลงจั่งใดอะคะ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นคือกัน
อ๋อ
มันก็บานก็ลุบลงลุบลงมันดินมันลมแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
โอ้ยแต่มันคักหลายพุ่นน่ะ
ดินมันลมแล้วมันก็
ดินมันลมแรง
อืม หน้าก็สินั่นเลยเนาะ
สู้ๆไอ้บ้านเฮามันเจอ
โอ้ยบ่มาใส่อีกเลยเขาเขาเขารอนี่
อันนี้ข้าวดอเด้อค่ะเด้อ เพิ่นเอิ้นข้าวดอเด้อนะ
แม่น
เบิ่งค่ะเบิ่ง
ปีกายนี่เขา
หน้ามันลงเลยนะ
ให้นั่นก็ไม่ขายได้เงินตั้งสองหมื่นเก้า
ให้นั่นเดะ
แม่นให้นั่นกับให้หมอืม
ให้เดียวนั่นบ่คะ อ๋อเลยไปฮอดนั่นน่ะบ่คะ
แม่น
ข้าวอิหยังคะแม่ลงปีกาย
ปีนี้เขาปีกายเขาสิบห้าเขาขอสิบห้า
อ๋อข้าวสิบห้าได้เงินเกือบสองหมื่นแต่อันนี้ได้เงินหกพัน
ได้เงินสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า สามหมื่นอ้าว
แม่นอืม
สามหมื่นตีไปสามหมื่นเลย
คิดแต่นาย
อืม
บาดนี้ปีนี้ได้เงินหกพันใส่เขาดอโอ้ยเบื่อหน่ายหลาย
นี่ล่ะค่ะแม่คุณจ๋าเพิ่นเลยเอานี่มาดึงเนาะค่ะเนาะบัดเนี้ย
แต่มันลุบคักลุบแน่ อืมเอารถมาดึง
ยากมานแต่ต้นปีแท้เนาะบัดนี้
ผมนึกว่าเพิ่นสิบ่ถอกดอไว้ปานนี้ไปซื้อเขาเข้ามา
อันไร่นี่กกหว้าสามต้นเด้อค่ะเด้อ กกหว้าใหญ่สามต้น เลาเอา อั่น เลาเอากกมันออกหว่างปีนี้เนาะแม่เนาะ
เออแม่มันต้นปี
ปีนี้ล่ะหว่างต้นปีน่ะค่ะ ไร่นี่ล่ะค่ะที่อ้ายจอนนี่เลาเอา อั่น หมอลำซิ่งมาเต้นใส่นั่นปีนั้นน่ะ
เออ
มาดำ มาดำนาปีนั้นค่ะ ที่เอาหมอลำ
เออไร่นี่ล่ะ
อั่น เอารถแห่กับหมอลำซิ่งอะค่ะ ไร่นี่ล่ะ เอาค่ะ เบิ่งค่ะนี่ล่ะค่ะ ความยากของอุบัติเหตุของรถเกี่ยวเนาะค่ะเนาะ สรุปเพิ่นเอาขึ้นได้แล้วเด้อค่ะเด้อรถอะค่ะ ลิ้นขึ้นไปบ้านเมื่อกี้นี่บ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่ง เอารถขึ้นได้แล้วเด้อค่ะ เมื่อกี้หน้ามันห่วมลงเลยอะค่ะ ลงไปในบ่อเลยอะนะจ้า สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ ลิ้นบ่มีอิหยังถ่ายให้เบิ่งกะ อ้า เห็นบ่ เห็นสาธิตบ่คะ สาธิตเลิกงานแล้ว พู้น คลิปนี้เด้อค่ะเด้อ ลิ้นเอามาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องของเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีย์นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ มาเกี่ยวต่อแล้วค่ะ